ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย บิ๊กแมตช์ที่ทุกคนรอคอย เมื่อ 2 ทีมเต็งแชมป์ต้องมาเจอกันเร็วไปหน่อย โดยเกมแรกจะเป็นทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจลูกหนังจากบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งเป็น 2 ทีมที่โดดเด่นในเรื่องของเกมรุก และถึงเวลาที่ต้องมาลองวัดกันดูสักครั้งหนึ่ง โอเคก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับช่อง NPG SPORT Channel กันนะครับ วันนี้อยู่กับรายการเรือใบลุยสนามเรื่องเล่าของสาวก Citizen ก็วันนี้เราจะมาดูความพร้อมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้พบกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับผม ก็เรามาดูความพร้อมของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนเลยดีกว่า แมนซิตี้ทีมอันดับ 2 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกำลังไล่ล่าทีมนำเพื่อลุ้นแซงคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ให้ได้ เกมนัดล่าสุด บุกไปถล่มเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้ 1-4 เดินหน้าเก็บชัยชนะ 8 เกมติด ต่อรวมกันทุกรายการ และก็ไม่แพ้ใครมา 12 เกมติด เรียกได้ว่าลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลากำลังเล่นได้อย่าง มั่นใจมาก ฟอร์มเข้าฝักสุดๆ แผนการเล่นในรูปแบบ Inverted Fullback ก็เริ่มเห็นผลอย่างชัดเจนนะครับ สามารถปิดช่องว่างในเกมรับให้เหนียวแน่นขึ้น ในขณะที่เกมรุกก็เพิ่มความดุดันยิงประตูคู่แข่งถล่มทลาย โดยยิงได้มากถึง 21 ประตูจาก 4 เกมหลังสุด รวมทุกรายการ นอกจากนี้ เออร์ลิง ฮาแลนด์ที่เป็นตัวอันตรายที่สุดแล้ว แจ็ค กรีลิชก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สำคัญมากในเกมรุกช่วงนี้อย่างมาก ก็แจ็ค กรีลิชในช่วงหลังผลงานดีมากเลยครับ คาดเดา 11 ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนเลยนะครับ ผู้รักษาประตูนำมาโดยเอเดสัน เซนเตอร์ 4 ตัวเป็นมานูเอล เอคานยี่ รูเบน ดิอาส นาธาน อาเก้ และจอห์น สโตนนะครับ มิดฟิลด์ 3 ตัวเป็นโรดี้ อิลคาย กุนโดกัน และเควิน เดอะบอย หน้า 3 ตัวจะเป็นปีกขวาเป็นริยาด มาเรส ปีกซ้ายเป็นแจ็ค กรีลิช และ เออร์ลิง ฮาแลนด์จะออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงครับผม ส่วนฮูเลียน อัลวาเรสจะ นั่งอยู่ที่ม้านั่งสำรองนะครับ ความน่าสนใจในเกมนี้นะครับผม บิ๊กแมตช์ในรอบ 8 ทีมสุดท้าย แมนซิตี้จะได้ลงเล่นในบ้านก่อน ฟอร์มตอนนี้แข็งแกร่งและยอดเยี่ยมมาก เกมรุกมีทีเด็ดเล่นกันอย่างรู้ใจ และยิงประตูได้ดีกันทุกคน ส่วนทีมบาเยิร์นมิวนิกอยู่ในช่วงปรับจูนกับโค้ชใหม่อย่างโทมัส ทูเคิล ซึ่งโทมัส ทูเคิลเองก็คุ้นเคยและรู้จักทีมในอังกฤษเป็นอย่างดี เจากาเซโลก็มีโอกาสจะได้เจอกับต้นสังกัดแท้จริง เชื่อว่าตอนนี้เป็น2ทีมที่เกมรุกน่ากลัวที่สุดของยุโรป และทีมเรือใบสีฟ้าได้เปรียบตรงที่มีเออร์ลิง ฮาแลนด์ทำให้การเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูสูงกว่า มีจุดเด่นในการครองบอลเดินหน้าเข้าใส่คู่แข่งเหมือนกัน เกมแรกแบบนี้จึงน่าจะต้องดูเชิงกันเล็กน้อยไม่ผลีผลามเปิดหน้าแรกกันมากนัก เนื่องจากการป้องกันพื้นที่ด้านหลังไม่มี ทั้งคู่นะครับผมก็โดยเฉพาะทีมเยือนที่มักจะเสียประตูจากลูกลักษณะนี้บ่อย คู่นี้จึงต้องไปวัดกันที่ความเด็ดขาดของเกมรุกนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่าแมนซิตี้เฉียบคมกว่าเยอะน่าจะมีโอกาสเก็บชัยชนะเกมแรกในบ้านไปได้อย่างสนุกนะครับ ซึ่งตัวผมก็เป็นแฟนแมนซิตี้เนาะก็แน่นอนก็ต้องเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอน ซึ่งผมคาดเดาสกอร์นะครับ ขอให้คืนนี้แมนซิตี้ชนะ3-2แล้วกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับความพร้อมและคาดเดาไลน์อัพ 11 ผู้เล่นตัวจริงแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะลงแข่งในค่ำคืนนี้รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง NPG SPORT CHANNEL กันด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ด้วยนะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ